นี่คือบุคคลสำคัญชาวลาวทั้ง สาม ท่าน ที่ได้ขึ้นปกนิตยสาร TIME นิตยสารที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก ณ ช่วงเวลาที่โลกถูกแบ่งเป็นสองขั้วด้วยม่านเหล็กแห่งสงครามเย็น ลาว ซึ่งชะตากรรมของอาณาจักรแห่งนี้กลับถูกจับตามองโดยมหาอำนาจของโลกอย่างใกล้ชิด และเรื่องราวความพยายามดิ้นรน เพื่อความอยู่รอดของชาติ ได้ถูกบันทึกไว้บนหน้าปกนิตยสาร TIME ผ่านใบหน้าของบุคคลสำคัญ สาม ท่าน เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ท่ามกลางลมพายุแห่งความขัดแย้งที่โหมกระหน่ำราชอาณาจักรลาว เมื่อพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนา ได้ปรากฏขึ้นบนหน้าปกนิตยสาร TIME ในเวลานั้น แผ่นดินลาวเปรียบเสมือนเรือลำน้อยที่กำลังเผชิญคลื่นลมมหาศาล แบ่งออกเป็นสามฝ่าย คือฝ่ายขวาที่หนุนโดยอเมริกา ฝ่ายซ้ายประเทศลาวที่หนุนโดยโซเวียตและเวียดนามเหนือ และฝ่ายเป็นกลางที่พยายามประคับประคองชาติให้พ้นภัย ในฐานะพระประมุขผู้เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทั้งชาติ พระเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนา จึงทรงเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังสุดท้าย ที่จะนำพาทุกฝ่ายมาเจรจา และรักษาเอกราชของแผ่นดินไว้ให้ได้ สายตาของชาวโลกที่มองผ่านปก TIME ในวันนั้น คือสายตาที่จับจ้องไปยังกษัตริย์ผู้ทรงแบกรับชะตากรรมของบ้านเมืองไว้บนบ่า ท่ามกลางสมรภูมิที่มหาอำนาจใช้เป็นกระดานประลองกำลัง ปกฉบับนี้จึงไม่ใช่แค่ภาพของกษัตริย์ แต่คือภาพของชาติที่กำลังต่อสู้เพื่อความอยู่รอด สาม ปีต่อมาในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ใบหน้าของชายอีกคนหนึ่งได้ปรากฏขึ้นบนปก TIME เขาไม่ใช่กษัตริย์หรือนักการเมือง แต่เป็นนายทหารหนุ่มยศร้อยเอกเหล่าพลร่ม ผู้มีแววตามุ่งมั่น ชื่อของเขาคือกองแล นายพลกองแลคือผู้สร้างปรากฏการณ์สั่นสะเทือนการเมืองลาว เขาคือผู้ก่อการรัฐประหารในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ด้วยอุดมการณ์แรงกล้าที่ต้องการขจัดคอร์รัปชันและอิทธิพลของต่างชาติให้หมดสิ้นไปจากแผ่นดินลาว เขาคือผู้จุดประกายฝ่ายเป็นกลางให้กลายเป็นกำลังที่สามอย่างแท้จริง การขึ้นปก TIME ของกองแล คือการประกาศให้โลกรู้ว่า ความขัดแย้งในลาวไม่ได้มีแค่ซ้ายกับขวา แต่ยังมีพลังของคนหนุ่มผู้รักชาติที่ไม่ยอมก้มหัวให้ใคร เขาคือตัวแทนของจิตวิญญาณแห่งความเป็นลาว ที่ปรารถนาความอิสระอย่างแท้จริง และกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่มหาอำนาจต้องหันมาจับตามอง กาลเวลาผ่านไปจนถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม คศ หนึ่งพันเเก้าร้อยเจ็ดสิบ สถานการณ์ในอินโดจีนได้ลุกลามจนกลายเป็นเปลวเพลิงที่พร้อมจะเผาผลาญทุกสิ่ง หน้าปก TIME ฉบับนี้สะท้อนภาพวิกฤตนั้นได้ดีที่สุด ด้วยการนำเสนอภาพของสองผู้นำจากสองอาณาจักรที่กำลังเผชิญชะตากรรมเดียวกัน ทางซ้ายคือเจ้าสุวรรณภูมา นายกรัฐมนตรีฝ่ายเป็นกลางของลาว ผู้ทรงเปรียบเสมือนนักการทูตที่พยายามอย่างสุดความสามารถ ที่จะเจรจาเพื่อยุติสงครามกลางเมืองที่ยืดเยื้อมานานหลายปี ส่วนทางขวาคือเจ้าสีหนุ ประมุขแห่งกัมพูชา ผู้ที่เพิ่งถูกรัฐประหารโค่นล้มอำนาจไปเพียงไม่กี่วันก่อนหน้านี้ ภาพของทั้งสองพระองค์บนปกเดียวกัน ภายใต้หัวข้อความวุ่นวายในอินโดจีน คือบทสรุปของโศกนาฏกรรมแห่งยุคสมัย มันคือเรื่องราวของสองผู้นำที่พยายามอย่างยิ่งที่จะรักษานโยบายเป็นกลาง แต่สุดท้ายก็ถูกกระแสธารอันเชี่ยวกราดของสงครามเย็นพัดพาไปจนได้ ปกฉบับนี้คือเครื่องหมายที่บ่งบอกว่า ไฟสงครามได้ลุกลามครอบคลุมทั่วทั้งอินโดจีนแล้วอย่างสมบูรณ์ และนี่คือ สาม เรื่องเล่าจากหน้าปก TIME ที่จารึกภาพของผู้นำลาวไว้ในความทรงจำของโลก มันไม่ใช่เพียงแค่ภาพบุคคล แต่เป็นภาพแทนของยุคสมัย แห่งความเจ็บปวด ความหวัง และการต่อสู้ของคนชาติเล็กๆ ที่ถูกรายล้อมด้วยพายุการเมืองระดับโลก และยังคงเป็นบทเรียนทางประวัติศาสตร์มาจนถึงทุกวันนี้